สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน <laughs> นะครับเซลกานะครับจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารม ครับมือนี้เลิกงามย่ามดีอีกแล้ว วันที่ 26 นะครับ 26 เดือนธันวาคมนะครับ 2567 นะครับเซลกามาส่งมอบรถแทรกเตอร์ L4018 SP นะครับ ของพี่ศุภกิต พี่ศุภกิตเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานอยู่บ้านเฮาดอกเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ไสบ่ล่ะฮะ <laughs> อยู่เมืองกรุงพุ่นละ <laughs> ลืมจังหวัดเพิ่นนะครับ ไปเฮ็ดงานอยู่พุ่น ซื้อรถนำเซลกานะครับ อยู่บ้านกระวัน ตำบลบานไส้นะครับอำเภอปราสาทนะครับ จังหวัดสุรินทร์ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ มันบ่เข้าเดี๋ยวตั้งไหมนะครับ อันนี้ไอ้เพิ่นเอาโปรฟรีดาว ฟรีดาวนะครับ ก็คือบ่ต้องใส่เงินเลยของแถมสองรถพ่วงคือเก่ามาทาน <laughs> ฟรีดาวนะครับใส่งวดปีละ111,515 บาทนะครับสำหรับงวดใหญ่8 ปีนะครับงวดน้อยเดือนละ 2,000 บาท โอ้เขาท่าปันเรือ ผมหมุนสปริงมันหลายโหดบ่มันเลยกดไป เอาไม้เบิ้งครับลองไม้เบิ้ง ไปแล้ว โหด เฮ้ย ของแท้บ้านนี้ของแท้ ไปแล้วครับสัตว์ดงๆเลย นี่ สำหรับ เอ้าไปไถทางเดียววะ <laughs> มันคือว่าไถวนกลับไปกลับมา เอาทางเดียวเลยตัวนี้ สูตรไผสูตรมันนะครับ <laughs> แล้วแต่ ลูกค้ามักนะครับ มืออื่นเซลกาส่งสองคันนะครับ ของพี่ เจรา พานะครับ L3218 SP นะครับ อยู่กุดประไทยเดชอุดมนะครับ แล้วก็ของคุณพ่อสมบัติเพิ่นเทิร์นรถนะครับ เอา L4028 เพิ่นเอา 36 นะครับ เทิร์น3608 DT นะครับ เทิร์นน้ำเซลกา เดี๋ยวราคาตีเทิร์นเซลกาบอกให้ฟังอีกเทื่อนึงมืออื่นนะครับ มาทานนะครับ ติดเครื่องขึ้นว่ามันเอาบุญ <laughs> เสียงเครื่องมัน <laughs> นะครับ ใกล้สิสิ้นปีแล้วนะครับ มื้อนี้วันที่26แล้ว27 28เซลกาเฮ็ดงานอยู่นะครับ29หยุด30ก็เฮ็ดงานอยู่แต่ว่าเพิ่นกินเลี้ยงนะครับก็เลย บ่ได้ส่งรถนะครับแล้วก็วันที่3ของอ้ายไส้เพิ่นนะครับ มีชัยน้อยจันวงเพิ่นว่ามาตรฐานนี่อ้ายเพิ่น
ตั้งมันเข่าจะน้อยดู
ให้มันเขาจักหน่อย เดี๋ยวเอาลงก่อนครับ ให้มันเขาจักหน่อย โอ้ยมันก็เขาดีปะนี่แหละถือมองมันบ่มีเฟือง ถือมองมันมีเฟืองมันก็อยากกันนี่แน่ รถบ่ได้ลงร่องใบหนามันก็สิเฉิดๆนะครับปกตินั่นถ้าเฮาสิให้มันอันนี้กว่านี้ ให้มันหล่มกว่านี้ก็เอาใบหนามลงจักหน่อยมันก็สิไถอันนี้กว่านี้ เฮาจังค่อยปรับไปนํครับเวลาพอใช้งาน <laughs> เราใส่เสือมาเรียบร้อยตัวละ400,000เซลกลางนี่ คูโบต้าเครือเราเจริญนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ สนใจนะครับ อยากได้รถไปไว้ใช้งานนะครับ โทรหาเซลกาได้นะครับเบอร์โทรอยู่ซื้อคลิปเลยนะครับ เราขับรถพ่วงนี่เรามีรถหัวหลางในลูกชายเราไอ้เพิ่น พูดแล้วนั่งเทิงเถียงพุ่นนี่คุณพ่อเพิ่นนะครับ <laughs> หมายเราก็บ่ยกหางขึ้น <laughs> เราสิลองดันเบิ่ง โอ้มาตรฐานในอีฟอแล้วขับรถพ่วงแล้วครับเป็นนี่ เราไปขับซอยลูกชายเราอยู่พุ่นละนะครับลูกชายเราก็เฮ็ดงาน เรามีรถหัวหลากนำคันหนึ่ง โอ้ มาตรฐานแห้ง เฟื่องหนาแห้งครับเขาเรางามเลยนี่ ต่อเฟื่อง เฟื่องบักใหญ่เลย แต่ว่าไทยกบได้แนวนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เหมือนคัดถ่ายคือส่งคุ้งควงหมูไปอยู่แบบนี้ <laughs> โอ้ฟังเสียงเลยครับมันแกน ขอกไปเลย <laughs> วันเสาร์28นะครับ28ธันวาคมนะครับส่งของพี่ มนัสนะครับไอ้ไส้เพิ่นทั้งเขมราชธานี50แรงนะครับ ของพี่ประมูล อยู่เครื่องในนะครับน่าจะเป็นพี่นาเพราะไอ้เพิ่นพันได้ขึ้นมานะครับเป็นเฮ็ดไฟนั่นผ่านแล้วละ ขึ้นมาปุ๊บรับปั๊บรถเราก็เลือกไว้แล้วเรียบร้อยเอาไปจอดไว้แล้ว <laughs> ประกอบหลังคาแล้วเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวของพี่มีชัยเพิ่นจะขึ้นมาเลือกนะครับวันที่28เพิ่นว่า เพิ่นจะขึ้นมาเลือกรถแล้วก็จังเสียเซลกาส่งอ้ายเราเป็นคนพยัคฆภูมิพิสัยนะครับเพิ่นมาได้ แฟนทางอุบลราชธานี ครับ เอา สูตรไผสูตรมันครับอุ้ยงัวคือหลายแต่บัด <laughs> ไงเป็นไงเลย แง่เขียวขวกๆเลยบัดนี้ เอ้ย เถือกมองดินทรายกับเขาดีแล้วครับ ห่วยคันเรียนแนวนี้เป็นคู่เลยครับนี่ <laughs> 615,000 บาทนะครับสำหรับโปรเงินสดนะครับ4018 SP ลดเหลืออยู่บ่หลายคัน นะครับ4028กะสิแพงกว่ากันแน่ <laughs> หลายเติบ <laughs> นะครับ พี่ดาวได้คือกันอยู่นะครับ4028ก็ได้นะครับปีละ 115,707 บาทนะครับ8ปีงวดหน่อย 2,000 ส่วน50แรงนะครับ พี่ดาวได้คือกันนะครับ งวดที่นักเนี่ยปีละ 143,743 บาทงวดใหญ่8ปีนะครับ งวดหน่อย 2,000 บาทคือกันโอ้ยอย่างน้ำหนอว่าทันเลยรถไทยเกียร์ยัง <laughs> โอ้มาทานมาทาน เบาบนรถไถสิ่งเพิ่น มาคอมเมนต์เซลกาอยู่เมื่อคืนครับผู้อายเรามาทานเลย <laughs> เข้ารถเก่งแห่งนะครับเดี๋ยวสิเป็นตัวขายให้เราอยู่ดอก <laughs> โมได้ถามเราจักเราอยู่อำเภอใดอุบลราชธานีนี่ละ ครับจักเราอยู่อำเภอใดเราถ่ายคลิปดีกันได้ครับ มาทานอยู่ แต่งใบมีดแต่งผานตั้งผานไปเบิ่งช่องเราได้นะครับ FC เจ้ากา FC เราอยู่ <laughs> บ่าวอุบลรถไถซิ่ง <laughs> เอาอีกจักหน่อยนะครับอีกจักข้อง ลูกค้าท่านใดนะครับที่ อยากลองนะครับซื้อน้ำเซลกาแจ้งได้นะครับ น้ำมันแท้7 ลิตร แถมอันนี้พอเราอัน เอามาใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปแล้ว เอานะครับ ให้หน้าเราเหี่ยวแห้งพุ่น แบบร้ายเลย10 กว่าพุ่นละครับนั่น พอกันไหมมืออื่นนะครับ2 คัน ครับเดี๋ยวเซลกาอยู่ไทยเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับมือนี้ สิกลับตาวพระนครก่อน <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเพื่อบ่พลาดโปรโมชั่นดีๆคลิปดีๆต่อๆไป นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ